โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรที่ขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญ หลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพี่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวันถือว่าพับไปในตัว เดินรวยปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน เจอจับไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นะมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้กินเกรงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่น ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ FC อีสานเนาะ ขอบคุณครับ เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลองใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกๆแดน ผิวผ่องย้องใยให้สดใสนะแม่เอลแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่ก็สวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน เจอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นะมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้กินเกรงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยขอให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สมหวังดังใจปองขอบคุณครับ รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน เจอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงาน โชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง นะครับ ไม่จนไม่เจ็บนะครับ
ด้วยนะคะ
มีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเอง แม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลง กลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่ โชคดีแบบไม่มีอันอย่าทำอะไรขอให้เฮงเฮง ขอบคุณครับขอบคุณอะไรด้วยนะฮะขอบคุณทุกบ้านเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาในมือด้วยนี่ ฮะ
โอ้โห
รู้จักกันไหมเพิ่งรู้จักเมื่อวาน
ขอเสียงปรบมือให้น้องไรอันหน่อยครับ
ขอบคุณครับแม่
ปาติโท
จ้า นี่เห็นเต้นอยู่
ข่อยก็เต้นอยู่ข้างหลังข่อยก็ บาสโลบอยู่ข้างหลังข่อยก็ได้ม่วนไร
ม่วนหลาย
อ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อะไรนะฮะคุณแม่ เพิ่นขอเพลงหนาหันดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับแม่
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอสครับ
ป้า
สวัสดีครับบอส
โจจะไหวตำหลายขอย่านขอเสียว
เสียวเหรอ
อืม
เสียวหัวเข่าเหรอเนี่ย
เป็นไงบ้างครับคุณไรอันวันนี้ร้องแบบยาวๆจุกๆเป็นไงบ้างครับม่วนบ่ ร้องเสียงสดบ่หรือว่าอัดแผ่นนี่จะได้คือม่วนครับเถอะ
เสียงสดติดร้องบ้านร้องหลุดอยู่นะ
นะฮะ
ลืมนงลืมเนื้อไปหมด
อ๋อไม่เป็นไรหรอกตื่นเต้นหรอ
มัวแต่จะเต้นนะสิ
ครั้งแรกสำหรับการมาโตเกียวมิวสิกเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้เป็นเกียรติมากๆเลยครับต้องขอบคุณบอสด้วยนะครับที่พามาในวันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เรียกว่าเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้หนูได้มาโชว์ความสามารถในวันนี้ด้วย
ครับ อืม ครับ เสียงก็ดีขอเบิ้งมือหน่อยครับผมว่า
ครับ
มือกระนิ่ม นี่นี่ขอเบิ้งไล่มือหน่อยครับขอเบิ้งไล่มือนิดหนึ่ง
เอาอะไรแทงได้ไหมฮะ
ผมมีอาชีพเสริมอยู่ครับเป็นหมอดู
เอาดูเลยครับดูเลย
แต่น่าจะมีปัญหากับสายตานะเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อไม่น่าใส่แว่น
อืมอ๋อดูจากภายนอกแล้วพูดได้เลยไง
อ๋อไม่
ใช่
อะไรนะฮะ
โอ้ยอ๋อมั่นไว้ก่อน
มาหมั่นมาแม่มาหมั่นมามาหมั่นมาไหม
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันที่อันคู่บิกกี้อยู่ใส่ล่ะ
นะ ขอบคุณครับ
มันเอาเป็นลูกเป็นหลานเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืม วันนี้เป็นไงบ้างครับมาโตเกียวมิว